ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Creatures of Sonaria ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับทาง Creatures of Sonaria นะครับได้มีอัปเดตตัวละครใหม่นะครับ เป็นตัวละครประจำอีเวนต์ Easter Egg ตัวที่สองนะครับ ชื่อเจ้า Dalitil นะครับ เจ้า Dalitil เนี่ยก็เป็น Creature ประเภท Protozoa นะครับ ขนาดอยู่ที่ tier หนึ่งแล้วก็เป็นประเภทบินได้นะเพื่อนๆ ก็จะเป็นยังไงเราก็ไปชมกันเลย ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกด Like กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงนะครับ วิญญาณแห่งฤดูใบไม้ผลิ Dalitil เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยากรู้อยากเห็นและซุกซน นางไม้ตัวเล็กตัวนี้นะครับ สามารถปลอมตัวท่ามกลางดอกไม้ของ biome ที่อบอุ่นได้ และเจ้า Dalitil เนี่ยจะรอถึงพลบค่ำนะครับ เพื่อรวบรวมสารอาหารที่จำเป็นมาจากน้ำจืด Dalitil ตัวผู้นะครับมีเขี้ยวเล็กๆ เพื่อไล่ภัยคุกคามที่ใหญ่กว่า แต่ท้ายที่สุดแล้วความเร็วและการหลบหลีกของพวกมันคือจุดแข็งของพวกมัน ก็สำหรับ Passive Effect นะครับก็จะมี Defensive นะครับ Necro Poison นะครับ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ Block Disease นะครับลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Disease Attack นะครับ หนึ่ง Disease นี่ก็คือติดโรคเนาะ Block Bleed นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Block Necro Poison นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Pack Healer แล้วก็ Sonic Wing แล้วก็ Active Ability นะครับ มี Mud Pill แล้วก็หายตัว Egg Stealer Healing Pulse แล้วก็ Yolk Bomb นะครับ แล้วก็ Yolk Bomb เนี่ยจะติดสถานะ Omen ด้วยก็คือสถานะที่ทำให้อีกฝั่งนะครับ ตาบอดเนาะแล้วก็ฟื้นฟูเลือดได้ช้าลง แล้วก็จะสุ่มสถานะให้นะครับ ว่าจะได้รับสถานะอะไร ก็สำหรับเจ้า Dalitil เนาะก็ตอนร่างแรกก็จะมีมาให้สาม skill นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลองกดดูว่ามี skill อะไรบ้าง skill แรกนะครับเป็น skill Mud นะ น่าจะเป็น skill โคลนอ่าเป็น skill วางบ่อโคลน แล้วก็ skill สองหายตัว โอเค อันนี้เข้าใจง่ายอยู่ แต่ถ้าเราวิ่งหรือว่าเราบินหายตัวเราก็จะหายเนาะ ต่อมา skill สาม Healing เป็น skill heal เนาะ ก็จะได้ buff heal มา เป็น heal regen บวก แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อ่า cooldown แปดสิบวิ ประมาณนี้สำหรับร่างแรก ไม่ต้องกินอาหาร แต่เขาต้องกินน้ำอย่างเดียว เฮ้ย catch the bunny เราต้องจับกระต่ายเหรอ อ๋อ นี่ไง ไหนลองดิ อันนี้ผมยังไม่เคยจับเลย อ๋อ ก็คือ เดินผ่านเขาก็จะให้พวกไข่เรามาเนาะอุ๊ย ตอนนี้ผมเป็นร่างสองละ แต่ตัวเขาค่อนข้างที่จะพลิ้วมากเลยนะร่าง เฮ้ย ผมได้ยินเสียงกระต่าย หาแบบ เฮ้ย ได้ไง เขาเป็น tier หนึ่งเนาะ เขาก็ค่อนข้างที่จะมีความรวดเร็ว อ้าว ทำไมไม่ได้ล่ะ อ๋อโอเคได้ละ เก็บไข่หน่อย อืม อยู่ในน้ำเหรอ ผมได้ยินเสียงอยู่แถวเนี้ย แล้วก็เขามี skill ที่แบบว่าเวลาเราบินอยู่บนฟ้า stamina เขาเราก็ไม่ลดด้วยเนาะ ผมรู้สึกว่าเสียงมันดังขึ้นหรือผมคิดไปเอง คลิปนี้ก็เปิดมาก็คือน้ำท่วมอีกแล้วนะเพื่อนๆ <laughs> น้ำท่วมอีกแล้ว น้ำท่วมทุกคลิป มีคลิปไหนไม่น้ำท่วมไหม หัวจะปวดละ ขอมารี stamina หน่อยละกัน วางบ่อโคลนแล้วก็คลุกโคลนซะหน่อยเฮ้ย ตอนนี้ผมเป็นร่างสามละ แล้วก็ได้ trait เป็น trait อ่า น้ำหนักมาด้วย เขาค่อนข้างที่จะอัพร่างไวเนาะ แล้วก็มี skill เพิ่มมาอีกหนึ่ง skill เป็น skill โยนไข่เนาะ แล้วก็จะมี skill speed boost ด้วยนะเพื่อนๆ ก็คือ walk speed บวก สิบเปอร์เซ็นต์ stamina บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การวิ่งเนี่ยบวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ เออ ตัวเขาค่อนข้างที่จะมี buff เยอะเนาะ skill เยอะ buff เยอะ พริ้วดี แล้วก็ไม่ต้องกินอาหารโดยกินแค่น้ำอย่างเดียว ก็สำหรับเจ้าตัว Dalitil นะครับ ก็จะสามารถหาได้จากที่เดิมเลยเนาะ อีเวนต์นะครับ ไปที่ shop ไปที่ event shop นะครับ ก็จะมีให้ขึ้นมาซื้อเนาะตรงนี้ อัพร่างพอดี ผมเลือกอันกลางเหมือนเดิม ก็จะสามารถซื้อได้จาก event shop ราคา หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไข่เนาะ แล้วก็ไข่เนี่ยก็หาได้จากพวก mission พวกนี้นะครับ เหมือนเดิมเลย ผมว่าตัวน้องก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะ น่าจะเอาไว้แกล้งคนมากกว่า อย่างเช่น เดี๋ยวผมหาก่อน ต้องมีเหยื่อให้เราแกล้งมั่ง อย่างเช่นตรงนี้ <laughs> เด้ง เด้งตก อุ้ยเขาไม่ตกอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปแกล้งเขาใหม่ cooldown ไข่ประมาณ ยี่สิบห้า วิป่ะ ประมาณนี้ แต่เหมือนว่าน้ำจะหายท่วมละตอนนี้ เลือดเขาร่างสามก็จะอยู่ที่พันหกนะ โดนกัดทีเดียวมองแน่นอน <laughs> โดนกัดทีเดียวมองแน่นอนไม่ต้องสืบ นี่ไง ผมเจอเหยื่อละ ไปเลย <laughs> ไปเลย <laughs> โดนไง โดนไข่ อันนี้อะไรอ่ะ Bad Omen อ๋อ น่าจะเป็น skill เขานะ เดี๋ยวรออีกสิบวิ เดี๋ยวเราจะตัวนี้ต่อ อุ้ยไม่ต้องสอน รู้อยู่แล้ว นี่เพื่อนๆดูนะ ว่า skill ไข่เขาจะกดทีเราไปไกลแค่ไหน <laughs> อุ้ย ไม่ตกอ่ะ ผมไอ้นี่ไปหน่อยวะ เขาเรียกว่าไง ปล่อยไข่หมิ่นไปหน่อย <laughs> ขู่ขู่ฮึบ นี่ไง หายตัว หายตัวไง เอาบินแบบหายตัวด้วย เออ เอาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่แหละ มุมนี้สวยเลย มุมเนี้ย สาม สอง หนึ่ง ฮึบ ไป โอ้โห เออดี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 อุ้ยดีดีดีอันนี้ดี <laughs> ดี มันเอาไว้แกล้งคนได้ไงเนี่ย เจ๋งเลยอันนี้เจ๋ง โอ้ยแต่แบบเวลาเขาบินแล้วมันหายตัวได้แค่แป๊บเดียวนะถ้าสมมติว่ามันมันบินไวไปแล้วก็แบบ หายตัวมันก็หายอ่ะ ดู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  ไปเลยเอาปล่อยผิดโอ้ไม่ตกเลยไปดีกว่า ไปหาคนแกล้งดีกว่าผมอยากลองกัดอะอยากรู้ damage อะว่า damage เขาประมาณเท่าไหร่ มีใครอยู่แถวนี้ไหมเอ่ยเฮ้ยตัวอะไรอะ เฮ้ยไอ้นกนี้ไหนมาลองกัดดิ เรา tier เดียวกัน ขอลองกัดหน่อย เก็บกระต่ายกัน <laughs> ก็จะไปตัดเก็บกระต่ายก่อน ไหนขอลองกัดทีดิ ห้าสิบ โหกัดห้าสิบ เอาไว้ปล่อยไข่พออย่างเงี้ย <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนอะไรอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยตาบอดโอ๊ยไม่นะ โหเกือบตาย โดนกัดทีหนึ่งครึ่งหลอดอ่ะนั่น ร่างไหนอ่ะ อ๋อร่างโอ้ร่างสอง ผมโดนจระเข้ร่างสองกัดทีเดียวเกือบตาย เออตีมันตีมัน ตีมันตีมันเมื่อกี้มันกัดเรา ปล่อยไข่เลยอืมเมื่อกี้กัดหรอมีกัดหรออืม อืมเมื่อกี้กัดหรออืมโอ้ยบัตรมูนบัตรมูนเจ็ดสิบเจ็ดสิบจะตาย <laughs> จะตายหรอ อืมจะตายหรอ โฉบเลยเน้นป่วน อืมเน้นป่วน จะตายจะตายอุ้ย โอ้ยเอ้า ตายได้ไงอะ What? What the fuck? ไม่คือผมตายได้ไงอะ น่าจะโดนพุ่งชนแล้วก็ โดนกัดอีกทีหนึ่งมันบัดมูลไงมันกัดเร็วอะโอ้จบเลยอย่างงี้ เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่อืมกลับมาใหม่เอาตายแล้วเหรอ ขอกัดทีดิ อุ้ยกัดร้อยหกสิบเหรอกัดเลยกัดเลยกัดร้อยหกสิบ <laughs> กัดให้สะดุ้งกัดให้สะดุ้ง เฮ้ยโห ลืมไปว่าล่อนอยู่ อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อไข่ ผมจะสามารถ เด้งดึงไข่ได้บ้าง ถ้าตัวใหญ่ๆนี่มันจะดึงไหม ผมลองหน่อยดิ ไป เฮ้ยดึงว่ะแต่นิดเดียวเองอ่ะไปดีกว่า เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ขอกัดทีดิ <laughs> กำลังร่อนกำลังร่อน อุ้ยนกตัวนี้สวยจังโคตรสวยอ่ะเขาทำสีมาเหรอ อ๋อสีขาวเหรอ อืมขอกัดที <laughs> กัดไปเรื่อยเน้นปวดแล้วตอนนี้ แถวนี้มีไหม โอ้ย เราเป็น สีเขียวแล้วเป็นหลอดเขียวแล้ว ตรงนั้นเขาทำอะไรกัน มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า โอ้ย อืมกัดเลยอืมกัดเลยมาดิตัวใหม่เหรอ ตัวขี้โกงเหรออืมอืมอืมตัวขี้โกงเหรอ อืม อ้าวไม่อะไรกันแล้วเหรอ เมื่อกี้ผมเห็นมีคนอยู่แถวนี้ ผมดูจากสภาพแล้ว กัดเขาไม่น่าตายอ่ะ <laughs> แล้วยังไม่ได้ฟังเสียงร้องเลยนี่ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงร้องกันหน่อยดีกว่า แต่ตัวเขาน่ารักมากเลยนะ มาฟังเสียงร้อง เสียงคุ้นๆเลยอ่ะ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง โห แอบวินวอล์กอยู่แถวนี้หรอ นอนก่อนเลย เมื่อกี้ผมตีเท่าไหร่ไม่ได้ดูเลย <laughs> ตีเท่าไหร่ลืมดูเลย ไปฟังเสียงต่อ อันนี้เสียงร้องธรรมดา ก็อันนี้ เสียงพิมพ์ เฮ้ย น่ารักอยู่นะ มีความแบบ ตัวเล็กอะ แล้วก็เสียงขู่ เสียงขู่นี่คล้ายกับเสียงไอ้นี่เลย เสียงร้องธรรมดา ปั่นหมุนยังไม่หมดอีกเหรอ โห นานมาก เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรกัน โอ้ย โอ้ย วางไข่เลย เฮ้ย เอา เฮ้ย อย่าค้างดิ อืม อุ๊ย กัดสองร้อย ไปดีกว่า ฮิว นี่เพิ่มฮิวลิเจน นี่ <laughs> โห กัดสองร้อยเลยอะ อืม ตาย <laughs> อย่างที่บอก เน้นแจม เลือดเราฮิวเร็วอยู่ละ เฮ้ย ตรงนี้ก็มี โอ้ย อืม วางไข่ วางไข่ <laughs> โดนโฉบไง โดนโฉบ อืม อืม โดนโฉบ โดนโฉบ อืม เป็นป่วน อืม อะดิ อะดิ เดินตามทันเปล่า อ่ะ เดินตามทันเปล่า อืมมันตามไม่ทันอ่ะสิ อืมกัดแบบนิ่มๆ <laughs> เขาหมุนเขาหมุน หมุนดิเอาหมุนดิ อืมเอาไข่หนึ่งดอก เริ่มละเริ่มละ ติดพิษเยอะไงติดพิษเยอะไง ติดไง เอาดิอ่ะเอาเอากัดกัดกัดโอ้โห กัดดิกัด เฮ้ยเขาตีเราเจ็ดสิบเองอะไม่เท่าไหร่นี่ ไปดีกว่า ทำทันเปล่าทำทันเปล่าโอ้โหทำทันเปล่า หายตัว ไม่เห็นอะดิ หรือว่าเขาเห็น ไม่เห็นวะ เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็น <laughs> อุ้ย ใจจะขาด เฮ้ยแอบนอนเหรอ แอบนอนก็โดนดิ แอบนอนก็โดนดิ เฮ้ยตายไปแล้วนี่ตัวนั้นอ่ะ <laughs> เดินเดินเหมือนน่าจะโดนแมว ไอแมวนั้นโฉบ อืมโฉบเลยมาดิ เรามี heal regen อยู่แล้ว วางบ่อ จะไปไหนล่ะจ๊ะจะไปไหนล่ะจ๊ะจะไปไหนล่ะจ๊ะหืมหืม หืม เอาเข้าหลุมหมอเข้าหลุมหมอ เอาเข้าหลุมหมอ ให้ตัว เออเอาไป <laughs> มีคนช่วยแมว แมวไงล่ะพวกเดียวกัน <laughs> เออเอามัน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 ดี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  อืมมาต่อไงล่ะ อุ้ยโอ้โหตีโคตรแรงไปล่ะเจอกัน ตีโคตรแรงอ่ะ เมื่อไหร่จะตายที ไอตัวใหญ่ตายแล้วตัวนี้ตายยากจัง โอ้ยแต่ฮิวฮิว regen เขาแบบ ฮิวแรงมากเลยอะ เดี๋ยวเราเอา buff ออกให้หมดก่อนโอเคหมดละ อุ้ยตัวนี้เล่นหนุกนะ แบบสนุกเลยอะ คือป่วนตัวใหญ่ได้เลยอะ ไอตัวนั้นไปไหนละ นี่ไง จะไปไหนล่ะจ๊ะ ไม่ยอมฉันไม่ยอมหรอกนะ ไม่ยอมหรอกนะ วู้ฮู้อุ๊ย ตีโดนเฉย แหละเพิ่งจะไอ้นี่ไปเมื่อกี้ กลับมานอนอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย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 เห็นเหรอ เฮ้ยเห็นเห็นโอ้โหเห็นได้ไงวะดมกลิ่นเหรอโอ้ยังไม่ได้คุกโคลนคุกโคลนก่อน อืม <laughs> ไอแมวไอแมวก็ตามอยู่ <laughs> ไอแมวฮาโลวีนอ่ะ <laughs> เออจัดการมันจัดการมัน แอบนั่งว่ะ รอเราฮิวเสร็จก่อน ไป ไอแมวยังอยู่ปะ ไอแมวไปแล้ว โอ้ยแมวไปนู่นแล้วอ่ะ เฮ้ยแมวยังอยู่ดิ เอาโดนหนีโดน โอ้โหกัดละหนีไง กัดละหนี เฮ้ยไอ้นี่มันจะเอาไอ้แมวเราเหรอหืมหืม หืม จะเอาแมวเราเหรอ นี่เขาเอาตัวบินมาว่ะไอตัวที่เราฆ่าไปตอนแรก เออจัดการมันเพื่อนเรากำลังไปช่วย อืมอืมเอ้ยกัดไม่โดน อืมโดนหนึ่งที <laughs> หนีหนี หนีไปไหนล่ะจ๊ะ <laughs> หนีไปไหนล่ะจ๊ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโดนบาลายโอ้มองไม่เห็น โอ้ นอนกันเลยเฮ้ยมันแอบนอนมันแอบนอน เอามันเพื่อนเออ <laughs> เอามันเอามันเอามัน หนีทุกคนทุกคนเออเฮ้ยมันมาแล้ว อืมโอ้โหจะตาย regen heal regen อืมค่อยๆไปเราค่อยๆตอด โห นี่แรงจัด นอนก่อนเลย หายตัวนอนก่อน โอ้โห regen ทีครึ่งหลอดอะ โคตรเจ๋งอะ เราต้องไปช่วยแมวก่อนหายไปไหนแล้วตัวนั้น เอ้าหายไปไหนแล้ววะ เอ้าไอตัวนั้นหายไปไหนแล้ว ตายแล้วเหรอ ถึงกับตายเลยเหรอ โอ้ยตัวนั้นเขาหายไปแล้วเอ้ย อะไรอะ เจ้าเหรอ หืม หืม ทำไมเขาตีเราโดนวะ อืมวางบ่อวางบ่อ เฮ้ย วางบ่อแล้วไม่ไอ้นี่ด้วย อะไรครับเนี่ย ตัวอะไรกันครับเนี่ย นี่ผมทิ้งไข่ตรงบ่อเขาเขาไม่ขยับเลย เอาไอ้กีวี เฮ้ย โอ้โหบินดีรออะไรอะ stamina จะหมดไปรีเลือดก่อน แมวหายไปไหนแล้ว แมวเพื่อนรัก หายตัวไปนอนตาม step วายวายวายบินไม่โดนอะดิ บินไม่โดนอะดิ บินสูงอย่างงี้ stamina หมดนะ stamina หมดนะ อืม stamina หมดนะ อืม stamina หมดนะ เฮ้ยอย่าติด <laughs> เกือบติด อืมยิ่งตัวใหญ่เนี่ยชอบเลย stamina หมดเนี่ย โอ้ย hitbox อะไรกันเดี๋ยวเมื่อกี้มันอยู่ข้างหน้าไม่ใช่เหรอผมอยู่ข้างหลังอะโดนห้าร้อยเฉยเลย อะไรวะ hitbox อะไรกันเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว สู้กับตัวนี้ไม่ไหว เออเอาดิ เอามัน เอ้ย อ๋อเจ็บแบบนี้ ว้าวตาย หนีก่อน หายตัวนอน regen ไป regen แบบเบิ่มๆเออ โห regen เลือดไวขนาดนั้นเลยเหรอ regen buff ไวกว่าเราอีกแล้วเนี่ย เขาบินไปแล้วอะ อ๋อแอบมานอน แอบมานอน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  แอบมานอนเหรอ อืมแอบมานอน เอามันเพื่อนเออ อย่าทำตัวให้แบบ อ๋ออย่าบอกเพื่อนกันอ่ะ โอ้จบแล้วอย่างนี้ จบนี้จบ จบเรียกเพื่อนมาเฉยตัวตัวตั้งตัวแบบ ตัวโคตรใหญ่อ่ะเรียกเพื่อนมาช่วยโอ้ จบจบนี้จบ จบแล้ว จบแล้ว อืม regen ก่อนเลยมาบินไวอยู่ละ ล่อน มาดิ ตามทันเปล่า ไวนะจ๊ะ โอ้ ตัวตั้งใหญ่เลยขึ้นมาช่วยอะดูดิ จะตาย โอ้ จบ อุ้ย ตายเต็ม map เลย อันนี้คือ อีเวนต์ Easter egg โอ้ย งูตัวอย่างใหญ่ ลองหน่อยดิ <laughs> ลองกับงูหน่อยดิ เพื่อนเรามาพอดีไง โฉบดิ อืมอืมอืม ตัวโคตรใหญ่ ทำไมเรากัดเขาไม่เข้าเลย ขอกัดน้อย อ้าว โดนแล้วไง เริ่ <laughs> มเริ่มรำคาญ เริ่มรำคาญ อืม มีเพื่อนไง เราดีมีเพื่อน เราดิ เอางงงงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย เล่นกับตัวบินบินนี่ปวดหัว อ้าว ไอตัวนี้ ไม่เอาละ ไอตัวนั้นอะ อืม ทำไมอะ ไม่นะ ช่วยอยู่ โอ้โห จบแล้ว กัดยากอะตัวบินบินอะ อืม มาดิ มาดิ โอ้มาละ โอ้ ปวดหัวแท้ ตายละ โดนกัดทีดึง กว่าจะกัดโดน โอ้ hitbox ไหนมีใครทำเพื่อนเรา หาก่อน ไอตัว ไอตัวดี นี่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  ตัวนี้ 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 อืม กัดเข้าไปทั่ว กัดเข้าไปทั่ว เข้าไปทั่ว อืม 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 เข้าไปทั่ว โดนไง โดน หนึ่งทีก็คุ้มละ เฮ้ย โห โอ้ย เวลาเล่นตัวบินบินนี่ผมแบบ นี่ยากเกิน มันวนไปวนมา ไม่เหมือนตัวมันบกเลย โอ้โห แล้วดู hitbox hitbox อะไรครับ อยู่ตรงห่างมันนั้นน่ะ โอ้ย ปวดหัวว่ะ เมื่อไหร่จะตายอะ มาดิ เอออะ เอออะ เมื่อไหร่อะ หรือเราต้อง ให้มุมมองมันกว้างกว่านี้ เฮ้ย พวกเราโดนอีกแล้ว <laughs> อะไรวะ อ๋อ พวกเดียวกัน พวกเดียวกัน ในพวกนี้ อืม มาดี อืม มาดี โอ้โห ฮึบ ฮิว เฮ้ย แต่เราติดเลือดไหลไม่เป็นไร เรามี เรามีฮิว regen อยู่ อืม นอน ไป ตอนนี้เราก็ได้เพื่อนมาอีกหนึ่งคน ไปป่วนต่อ โห โดนอะไรวะน่ะ <laughs> โดนอะไรวะน่ะ ตัวอะไรมันกัด เห็นตัวใหญ่อยากเล่นตัวฮิวเลย เฮ้ย ไอตัวนี้กัดเหรอ ไอนกนี่เหรอ อืม โฉบ โฉบไง นกนี่มันกัดเหรอ แถวนี้มีแต่อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย โห อยู่นิ่งๆ ขอกัด โอ้โห โชคดีไป เอา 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 วุ่นวายแท้แถวนี้เนาะ เวลาเล่นนกที่แบบว่าตัวเล็กๆอ่ะ แล้วแบบจะไปไล่กัดเขานี่ยากยาก ไปที่อื่นดีกว่าเรา หากินที่อื่น เฮ้ย มันมีคนกัดกันแถวนี้ ได้ยินเสียง ตรงไหนอะ เอ๊ะ เหมือนได้ยินเสียงแถวนี้นะ เนี่ย หึ เสียงมันอยู่แถวนี้ทำไม อ๋อ นั่นไง เจอละ อืม ตัวอะไรวะนะ นั่นแน่ อ้าว อ้าว อืม กัดที <laughs> ขอกัดที เฮ้ย เอา เอา มากัดเราได้ไง อืม อืม มากัดเราได้ไง ตัวอะไรวะนะ ตัวโคตรจิ๋วอะ แล้วยิ่งวิ่งอย่างไวอะ ดูดิ <laughs> วิ่งไว ตายไง วิ่งไวตาย หรือว่าเรามันจะหากินได้กับตัวแบบนี้วะ ตัวใหญ่ไม่ได้เรื่องเลยอะ ไอตัวนั้นน่าสนใจปะ ผมว่าน่าสนใจอยู่นะ ลองดูหน่อยดิ กำลังจะออกปะเนี่ย อืม กัดทีนึง กัดทีนึง <laughs> กัด กัดหน่อย ไปละ กัดเสร็จไปละ เดี๋ยวกัน โห เป็นตัวใหญ่ๆอะ ดูดิ <laughs> กัดไปสองที หมอกลงมองอะไรไม่เห็นเลยแฮะ เฮ้ย ตัวอะไรอะ ผมเห็นตัวอะไรมันเข้าไปในถ้ำเว้ย โอ้ยกำลังกินน้ำเลย ดึงไป <laughs> ขอกัดที เฮ้ย เอ้า กัดไม่โดน โอ้โห hitbox อะไรอะ โอ้ เซ็ง งี้เซ็ง จบ จบเลย จบ เฮ้ย ตัวอะไรอะ อ๋อ น่าจะเป็นตัวนี่ ที่มันเหมือนตัว เขาเรียกว่าตัวอะไรนะ จินนี่ ใช่ไหม เนี่ย บิน บินล่อสักหน่อย บินล่อเหยื่อ ไอตัวนี้มันยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย โห เฮ้ย ทำไมแถวนี้มีแต่ อะไรแดงๆเต็มไปหมดเลย เฮ้ย เราจะลืมภารกิจ ทิ้งไข่เราไม่ได้นะ นี่แต่ค่อยๆขยับเขาไม่ค่อย เขาไม่เห็นเราแฮะ ได้อยู่นะ <laughs> โอ้ดาวยี่สิบห้าวิอ่ะ ก็เอาไว้เท่านี้ละกันนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ผมก็คิดว่าเป็นตัวที่เล่นสนุกเลยเนาะตัวหนึ่ง damage ก็พอมีบ้างนะครับ เอาไว้ป่วนคนอื่นเนี่ยคือ skill เขาเยอะ ก็เลยทำให้ป่วนได้ง่ายเนาะ ก็สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย